ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาล ลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน
โรงเรียนสิริภัทรวิทยา ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสิทธิพงษ์ พงษ์สุวรรณ มีจำนวนนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 224 คน โรงเรียนสิริภัทรวิทยาของเรา มีมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง รวมไปถึงผู้ที่เข้ารับบริการภายในโรงเรียน จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน และทำการสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไทยชนะ ที่ทางโรงเรียนได้ติดไว้ในบริเวณต่างๆ ในโรงเรียน นักเรียนจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทั้งก่อนเข้าและออกจากห้องเรียน ครูผู้สอนและนักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะที่นั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนตลอดเวลา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
โรงเรียนสิริภัทรวิทยา มีการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบ On Hand โดยให้ครูผู้สอนจัดทำใบงาน แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำที่บ้าน และรูปแบบ On Site เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนเรียนที่โรงเรียนแบบเต็มรูปแบบ โดยแบ่งจำนวนนักเรียนแต่ละระดับชั้นออกเป็น 2 ห้อง ห้องละไม่เกิน 20 คน เพื่อลดความแออัดขณะนั่งเรียนหนังสือภายในห้องเรียน และปรับลดกิจกรรมในบางรายวิชา เช่น วิชาพละศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การทดลองทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม เพื่อลดความแออัดและลดการสัมผัสซึ่งกันและกัน ในช่วงพักกลางวัน โรงเรียนสิริภัทรวิทยา มีมาตรการการเว้นระยะห่าง ขณะที่นักเรียนเดินแถวไปรับประทานอาหาร ขณะรับถาดอาหาร และนั่งรับประทานอาหาร โดยแบ่งเวลาการเข้าใช้โรงอาหาร ระดับอนุบาล เวลา 11 นาฬิกาตรง ระดับ ป.1 ถึง ป.3 เวลา 11:30 น.ระดับ ป.4 ถึง ป.6 เวลา 12 นาฬิกาตรง เพื่อลดความแออัด ในช่วงที่นักเรียนทำกิจกรรมขณะพักกลางวัน นักเรียนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ เมื่อถึงเวลา 15 นาฬิกาตรง ในช่วงเลิกเรียน นักเรียนเข้าแถวโดยเว้นระยะห่าง และเดินทางกลับบ้าน โดยมีครูเวรประจำวันคอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความปลอดภัยของนักเรียนขณะเดินทางกลับบ้าน งดให้ผู้ปกครองระดับอนุบาลเข้ามารับนักเรียนในบริเวณโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยของเราทุกคน อย่าลืมดูแลตนเองและคนรอบข้าง โดยการสวมหน้ากากอนามัยขณะออกจากบ้านและมาโรงเรียนทุกครั้ง เว้นระยะห่าง งดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม งดเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง หมั่นล้างมือ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวสิริภัทรวิทยา ปลอดภัย ห่างไกลโควิด